หมดเลยนะครับตัวนี้ โอ้ ไม่รู้กี่ม้านะครับคันนี้ โอ้ดูกระหึ่มดีมากเลยนะ ทักทายยามเย็นนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ วีโรเดอร์นะครับ SANY 956 H5 นะครับโอ้ gen ใหม่เลยของแก บุ้งกี่ไม่รู้กี่คิวนะครับประมาณ4 คิวได้ไหมนะครับทรงนี้ น่าจะได้นะครับถ้าไม่ถึงก็อยู่ประมาณ 3.5 นะครับ ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับรายละเอียดยังไม่ค่อยมีเลยนะครับไอ้รถตักนะครับผมนี่ ส่วนใหญ่ถ้าแมคโครนี่ก็จะพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไว้ไปหาข้อมูลย้อนหลังให้นะครับเดี๋ยวส่งลงใน ใต้คลิปนะครับ โอ้ ดูอยู่สักพักหนึ่งเมื่อกี้ก็โอ้ใช้ได้อยู่ครับอันนี้ นี่คนขับยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะเพราะรถยังใหม่อยู่เลยนะกับแกเพิ่งได้มา อยู่ประมาณ3 เดือนได้นะครับ อยู่ไกลๆเกินไม่ได้นะครับกับตัวรถเดี๋ยวแกไม่เห็นนะครับรถใหญ่ๆนี่กดนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจอยสติ๊กแล้วนะครับจอรถใหม่ๆนี่ของ SANY ไม่ว่าค่ายไหนๆเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นจอยหมดแล้วนะครับเป็นเกียร์ torque ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ โอ้ ไม่รู้กี่ม้านะครับคันนี้ โอ้ดูกระหึ่มดีมากเลยนะ หลังจากผ่อนไอตัว 135C นะครับแมคโครหมดนี่ถอยคันนี้มาเลยนะครับ พอดีว่าแกมีที่ชั่งน้ำหนักด้วยนะครับใครอยากได้หินอยากได้อะไรนะครับก็มาซื้อกับแกได้นะครับ มีตาชั่งเลยนะครับข้างหน้านู้นก่อนเข้ามานะครับ ถือว่าครบคันนะครับครบวงจรเลย เดี๋ยวค่อยไปดูภายในเก่งก่อนจะตักเสร็จหมดทุกขั้นนะเดี๋ยว ภายในเป็นยังไงนะครับ โอ้ โอ้ออกทรงสไตล์เหมือนแคทนะครับ เจนใหม่ๆนะครับทรงจะออกคล้ายนี้หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่รถตักล้อยางนะครับวีโรเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะออกคล้ายๆทรงนี้หมดเลยเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนแค่หลังๆตรงตูดแบบนั้นเองครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ฝนก็กำลังจะมาอีกแล้วโอ้โห แสง drop เลยนะครับภาพ อยากให้แดดจ้าๆนะครับเราจะได้สว่างดูรถ ฟัง โอ้ อันนี้ก็ฝีมือคนขับนะสไตล์ผมก็ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะในส่วนของรถตักล้อยางในการตักในการดัน ไม่ค่อยได้สัมผัสเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าสไตล์แบบไหนเขาขับ วิธีแบบไหนเขาตัก หินตักทรายนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 7-8 คิวนะครับ ไม่ก็5คิว6คิว ฝากกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอ้ นี่เรทราคาน่าจะ2 กว่าได้ไหมนะครับคันนี้ ก็ต้องชั่งนะครับเข้าออกนะครับ เปลี่ยนทรงย้ายมาตักฝั่งนี้บ้าง พื้นที่กว้างครับจัดระเบียบได้ สะดวกหน่อยนะครับให้หกล้ออยู่ตรงไหนได้ไม่ได้นะครับ โอ้ เฮ้ย นี่ โอ้ นี่จัดเต็มนะครับคันนี้ ที่ผมว่าน่าจะอยู่3 ครึ่งครับไอตัวนี้ เดี๋ยวไปหารายละเอียดนะครับใส่ในใต้คลิปให้นะครับ โอ้ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะฝั่งนี้ เหลือนิดเดียวน่าจะได้คนละเที่ยวนะครับ โอ้ นี่ ของ SANY น่าจะไม่มีดอกเบี้ยนะครับ SANY อืม อืม โอ้ ตอนนี้ก็รุกตลาดในเมืองไทยนะครับ เยอะเลยนะครับตัวนี้สินค้าออกเยอะเลยนะครับรถตักแมคโครเกรดเดอร์นะครับรถบดยังไงก็ ออกได้ทำตลาดได้อยู่นะครับอันนี้ SANY ครับถือว่ามาแรงอยู่เหมือนกัน โอ้ ยังไม่เชื่องมือนะครับ เดี๋ยวนานๆก็จะรู้นะครับเทคนิค จะรู้นิสัยของรถเลยนะครับ อยู่กับเขานานๆ ถ้าเราขยันสังเกตนะครับ จะเป็นเร็วนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเสร็จแกใส่นี้น่าจะเรียบร้อย
Mana ni?
เอ๊ะ
Mana ni?
แมคโครภาคใต้ ช่องอัดโดดู
Ada เสียงเลย
ฮะ